รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสกรระดับอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ แปดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองแสงนำโดย นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองแสง ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สนามสอบโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษา และสนามสอบโรงเรียนบ้านแสงสว่าง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นักศึกษาเข้าสอบได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยวัฒน์ อดทน ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่นสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองแสง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี โดยมีคณะครูและบุคลากร สกร ระดับอำเภอหนองแสง ให้การต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยวัฒน์ อดทน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มสำนักงานสกร ประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาของกลุ่มสำนักงานสกร ประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการส่งเสริม และการสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ ณ ห้องประชุม อุ่นรัก ริมโขงเชียงคาน ตำบลเชียงคาน จังหวัดเลย วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยวัฒน์ อดทน รองผู้อำนวยการสถานศึกษารักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอหนองแสง และนางสาวแสงเทียน เอกพันธ์ ครู เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำข้อเสนอการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการด้านการศึกษาจังหวัดอุดรธานี ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการยกระดับประสิทธิภาพและประสิทธิผลการจัดการศึกษาจังหวัดอุดรธานี ณ ห้องสยามมนตรา โรงแรมสยามแกรนด์อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยวัฒน์ อดทน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกร ระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมจัดนิทรรศการงานมหกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโช มหกรรมด้านวิชาการและมหกรรมด้านอาชีพสกรอุดรธานี ณ เซ็นทรัลฮอลล์ ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี